แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย
ส้มลาบเป็ดสุวรรณคูหาบ่ครับ
มันคือ
มันคือครับ
มันคือ
พริกครับ ใส่หมดรสครับ
ตัวใหญ่มากเลย ขั่วใส่หยังครับเนี่ย
ใส่น้ำปลาร้าครับ
โอ้
ไอ้นี่ไอ้หนังเจียวครับ ใส่กระเทียม เอาลงไปเลยครับ
เค็งคัก
เค็งคัก
เพิ่มหมากยังครับ
มะนาวครับ
มะนาวบ่ครับ <laughs> อ่านไม่รู้มากเลยครับ โอ้ คล่องแล้วนี่ เป็นเชฟไหมไสครับ
ลองกระทะห้างอยู่ครับ
<laughs> ตุ๋นกระทะก็ได้นี่ครับ ขังแล้วแบบนี้ขอแซ่บเลย บ่ใส่บักพริกบ่ครับผม
ใส่นะครับ
ส่ำนี้บ่
ครับ
เผ็ดหอมนิดนึงครับ หอมดีครับ กลิ่นบักนาวขึ้นมาแล้ว หอมเปรย์มาที่นี่ โอ้ มาซิมครับ
ครับ
เอ๊ะ เหรอบ่ครับเนี่ย
ครับ
สะระแหน่อมบ่มีไหมครับ หอมไปเลยนี่ หอมรุนแรงครับ
แล้วที่เฮ็ดให้เบิ่งอยู่ครับนะ
เดี๋ยวซิมก่อนครับ เอาแบบออริจินอลก่อน แซ่บมากครับผม แซ่บหรือเปล่า อันนี้อ่ำครับผม ใส่เลือดลงไป ใส่น้ำตกมาแล้ว แซ่บมากครับผม
เป็ดอุดรบ้านผือครับ
ครับ โตโต ต้องคำเขาตุยจริงๆครับ แซ่บ แซ่บมาก สดต้มจังบ่ายครับผม โหดโหดครับผม เอาสีก่อน ครับ แซ่บ ครับ เผ็ดแฮงมากเลย แซ่บครับผม นัวมาก หอม ข้าวคั่ว นี่ลองซดต้มมากันนะครับ ปาด เป็นความใหญ่ครับ ขา ปาด นัวมากครับ ฮ้อนๆ เลย รอบหน้าครับ